สวัสดีครับผมดิวเตอร์ออดมีเรื่องเล่าวันนี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมทำคลิปนี้ออกมานะด้วย ก็เรียกว่าด้วย แรงปรารถนา ด้วยแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะนำเรื่องเรื่องนี้นะครับมาบอกเล่า ผ่านการ คลิปวิดีโอเนี่ย ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องของเรียกว่า โอกาส เรียกว่าโอกาสเหนือสามัญ วันนี้ผมเคารพสติปัญญาของทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้ ไม่ขอ เชื่อในสิ่งที่ผมพูด ขอให้ท่านลองใช้สติปัญญาของท่านนะครับดูว่ามันเป็นไปเป็นไปได้ไหม นะครับ เขาบอกคนเราจะมีปัญหาอยู่ใหญ่ๆอยู่สามอย่าง ปัญหาเรื่องเงินเวลาสุขภาพ บางคนมีเงินแต่ไม่มีเวลา ปัญหาสุขภาพไม่ดี คนพวกนี้ส่วนมากทำอะไรครับธุรกิจ ครับมีเงินเยอะไม่มีเวลาสุขภาพไม่ดี ประเภทที่สอง มีเงินไม่มีเงิน มีเวลาสุขภาพดี วันนี้ดีไหมถ้าเรามีเงิน มีเวลามีสุขภาพที่ดีเป็นชีวิตเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ คุณจะไปที่ไหนก็ได้ แล้ววันนี้ดีไหมครับ ถ้ามันสามารถนะถ้าคุณเนี่ย มีรายได้หลักแสนขึ้นไปต่อเดือน คุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ หรือว่ามีหลักแสนนะมีรายได้ นะต่อเดือนนะแสนขึ้นไปนะเป็นชีวิตที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์ คุณสามารถกำหนดเวลาได้เฮ้ยสามารถเขาเรียกว่ากำหนดฤดูได้ นะ อยู่ที่นี่ฤดูร้อนคุณเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวได้ นี่คือว่าชีวิตไลฟ์สไตล์ ตื่นกี่โมงก็ได้ คุณไม่ต้องรีบออกเอ่อตื่นแต่เช้าดอกบัตร คุณกำหนดได้ครับวันนี้ผมนำเรื่องเรื่องนี้นะครับที่มาพูดคุย เพราะเมื่อก่อนผมก็มีปัญหาเรื่องเงินเวลาแล้วก็สุขภาพ <coughs> วันนี้ครับผมมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งซึ่งผมนะตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้นะตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มากๆเลย เพราะโปรเจกต์นี้มันเปลี่ยนชีวิตผู้คนมามากมาย สาวโรงงานวิศวกรข้าราชการ แม่ค้า หลายอาชีพที่เข้ามาเรียนรู้โปรเจกต์นี้ครับสามารถเปลี่ยนชีวิตสามร้อยหกสิบองศาเลย นะครับเขาไม่ต้องเป็นทาสของเวลา นะ ด้วยโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ผมก็เลยนำโปรเจกต์นี้ครับว่าวันนี้ถ้ามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะมันถูกออกแบบมา ภายในระยะเวลาสามเดือน นะ สามเดือนนะไม่เกินหนึ่งปีสามเดือนสามารถที่จะทำให้คุณมีรายได้หลักแสน คุณว่าน่าสนใจไหม ถ้าหกเดือนขึ้นไปมีรายได้ครึ่งล้านหรือหนึ่งล้านคุณสนใจไหม ยังไม่ต้องเครียดนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ต้องเครียดผม คุณว่าน่าสนใจไหมคุณตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่ามันน่าสนใจไหม นะโปรเจกต์นี้ถูกออกแบบมาแล้วก็มีหลายคนเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ วันนี้นะหน้าที่ของคุณคือเปิดโอกาสให้ตัวเอง เข้าไปเรียนรู้ นะครับเข้าไปเรียนรู้ว่าโปรเจกต์นี้มันคืออะไร วันนี้ถ้าเกิดคุณมีรายได้สักสองแสน ภายในหนึ่งปีมันก็ไม่ได้สายเกินไปกับโปรเจกต์นี้จริงไหมครับ ถ้าคุณมีรายได้เยอะมีรายได้หลักแสนนะผมก็พบว่าคนส่วนใหญ่นะ เหมือนผมเมื่อก่อนเรานะ เรียนรู้มานะเราจบออกมาเราก็อยากจะมีอะไรครับ มีสิ่งที่เราปรารถนามีเป้าหมายก็คือความฝัน มีบ้านมีรถนะมีเงินฝากในธนาคารการศึกษาของลูกนะการทำบุญ ถ้าความฝันของคุณนะครับมีอยากมีบ้านราคาหลักล้านนะสามสี่ล้านห้าล้าน นะแล้วก็มีรถขับราคาสักสองสามล้านมีเงินฝากธนาคารทั้งหนึ่งล้าน แล้วก็ ท่องเที่ยวต่างประเทศตลอดจนนะการศึกษาของลูกคนส่วนใหญ่มีความฝันนะเหมือนผมเมื่อก่อนนะมีความฝันที่ใหญ่มากๆแต่เมื่อเรามาดู <coughs> เรามาดูรายได้คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีรายได้น้อยแต่ฝันใหญ่ ความฝันกับรายได้มันไม่ balance กันทำให้หลายคนฝันไม่เป็นจริงก็เรียกว่าเพ้อฝัน หลายคนจึงพยายามลดความฝันเพื่อให้มันเข้ากับรายได้ วันนี้ผมบอกว่าไม่ต้องเลยฝันเหมือนเดิมฝันให้ใหญ่เอาไว้ ถึงมันจะไม่ได้ทุกข้อแต่คุณได้แน่นอนด้วยโปรเจกต์นี้ วันนี้มีโปรเจกต์นี้จะช่วยปลดหนี้คุณสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง ขอแค่คุณ เรียนรู้และลงมือทำกับมัน พิสูจน์ว่าสามเดือนคุณแตะหลักแสนไหม เพราะผมบอกมาแล้วว่าหลายคนตั้งใจมุ่งมั่นเรียนรู้กับมันและลงมือปฏิบัติ ภายในเวลาหนึ่งอาทิตย์สามารถมีรายได้ สองหมื่น บาท บางคนสิบวันมีรายได้ ห้าหมื่น แต่โปรเจกต์นี้ผมตั้งไว้ที่ นะ สามเดือนแสน เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลย ถ้าคุณตั้งใจขอเพียงคุณเปิดใจให้กว้างเรียนรู้กับมัน ถ้าไปดูแล้วไปฟังแล้วมันไม่ใช่นะ เราก็ไม่ต้องทำเพราะมันไม่มีข้อผูกมัดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นและผมบอกแล้วไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงคุณนะเปิดโอกาส รับรู้โอกาสที่ผมเรียกว่าโอกาสเหนือสามัญที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณเข้าไปเรียนรู้โปรเจกต์นี้ ถ้ามันใช่นะผมติวเตอร์ออฟจะเป็นที่ปรึกษาในธุรกิจให้คุณ เรามาทำงานร่วมกันดีไหมครับ ผมเชื่อว่าดีมากๆเพราะฉะนั้น นะ อย่าให้หมอดูมากำหนดชะตาชีวิตคุณ คุณนะครับเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดคุณกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ว่า รวยหรือจน สำเร็จหรือล้มเหลว โปรเจกต์นี้ ถ้าคนอื่นทำได้ สาวโรงงานทำได้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราทำไม่ได้ที่เขาไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์หนังสือก็อ่านไม่ออก แต่สามารถเป็น พิชิตโปรเจกต์นี้ด้วยหลักแสนได้ ขอประทานโทษนะ หลักแสนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณต้องพิสูจน์ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้โปรเจกต์นี้ติดต่อผม นะครับ นะ คอมเมนต์มา ว่าพิมพ์ว่า สนใจโปรหรือสนใจนะ หรือจะคุยกับผมก็ได้ครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ หรือแอดมาเป็นเพื่อนกับผมนะ ลองมาเปิดใจเรียนรู้ประมาณว่าโปรเจกต์ที่ผมพูดว่า โปรเจกต์ <coughs> เปลี่ยนชีวิต มันเป็นจริงได้หรือไม่ อย่าให้ใคร มา ชี้หน้าเราว่า แก หน้าอย่างแกไม่มีวันรวยหน้าอย่างแกมันต้องจนตระกูลแกมัน เออ มันไม่มีทางรวยนะแกไม่มีทางรวยอย่าไปเชื่อครับเพราะหมอดูที่แม่นที่สุดและ ตอบโจทย์ได้มากที่สุดและบอกว่าคุณรวยหรือไม่รวยคือตัวคุณ และผมเชื่อว่าคุณทำได้ถ้าคุณดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ รายได้หลักแสนอยู่ในกำมือของคุณแค่เปิดใจกว้างเรียนรู้กับมันขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ